หลายดินี่หรือมันเกาะข้าง
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ อ่าไร่สามัญชนครับวันนี้ บักตุ้ยลมช่วยมา
แวะเยี่ยมยายามเหรอครับ
หลังจากที่ ห่างหาย กันไปเป็นระยะหนึ่งครับ ไปหาปรัชญาชีวิตมา มันกลับมา มันกลับมาเท่านี้มันมาพร้อมกับแห
ได้หยา
<laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังไปเบิ่งกันครับผม
นี่นี่เพิ่นนี่ นี่ไปล่ะ นี่
<laughs> เอาสะเบิ่งมันสิ จังไดคือตาคือบ่ให้เบิ่งเว้ย มันสิมานบ่
สงสัยไม่หยอกปลาครับหยอกปลา
เอา สะกันน้อยๆเองดอกพี่น้องเอ้ยสะบ่ใหญ่เด้
ปลาอยู่ในสามสิไปไส
ครับช่วงบรรยากาศเวลาห้าโมงเข้าไปหาหกโมงแลงนะครับมื้อนี้ หาปลาไปอ่ามีตติ้งบ้านเสียกรรมเขา นะครับ
ถ้าว่าดึงเอามันสิออกอยู่
<laughs> สาวมาเนาะ
สาวว่ามันสิได้อยู่ครับ
แต่จะบอกอะไรมันสิให้เขาลงไปเฮ็ดเด้น่ะ
อืม
บอกหลายมึงยุ่งเทิงมึงคือบ่ลงมาเฮ็ดมันสิว่าดิ
เดี๋ยวสิกอตาเหรอครับจังหวะนี้
อืม
ลงน้ำบ่ได้เว้ย
เป็นยัง
เป็นบ่
เปียก
เปียก
ครับตอนนี้ก็บ่ได้ให้กำลังใจ
กองเชียร์ครับ
เออกองเชียร์
กองเชียร์หรือกองแข่งวะนี่กองแข่ง
เออบ่ได้สร้างแม่งยังไงเขา เว้าพื้นเขาอย่างเดียว มื้อแรกสิเข้าไปอยู่บ่ในบ้านไอ้กำ
ไปดิ
ยังไงก็ได้ครับ
เออ เอาลองเบิ่ง โอ้มันว่าเฮียแตกเลยหมอนี่
โอ้ย
ยอมแฮก
มันของไปซื้อหน่อยนึง
ตอมกันเลยล่ะจอมเฮียน่ะ
หมองข้าวสารก่อน
อืม
เนี่ยรถจักรยานที่จอลงนี่จะมันเอาขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอย่าง ไม่ต้องคุยตู่เลย มึงไปหาเปลี่ยนสีผมใหม่เด้อตุ้ยครับ มึงนี่คือพวกที่เขาไอ้จะได้ดอกว่ากูเบิ่งแล้วนะ
ก็ยังแหของแหก็ยัง
อืม
ปอฟางอยู่ใต้แห
มันไพ่อิหยังคือคักเถอะนะ
ก็ยังปอฟางอยู่ใต้แหอยู่นะครับ
ให้ลูกไง
โอ้ย
คักก็แมนครับปอฟางอยู่ใต้แห
อืม คันว่าสะสำนี่เนี่ยเอาปลาบ่ได้กินมันหมดได้ซุมเฮานี่
เบิดอนาคตเลยเนาะ
บ่พอเฮ็ดหยังดอกอีหลี
หาหากินยังก็บ่ได้เลย
เลี้ยงควายควายก็เสียนั่นนี่ เลี้ยงไก่ไก่ก็ตาย
แหมันคือกลับ
ยังตลาดก็ขาย
อิหยังคือเป็นจังซั่น
แหมันกลับ
ยังดอกตลาดก็ขายอยู่
อืม
ถึงยังปลาดุกไง
เดี๋ยวจะบอกดุกไงตัวเดียวเนี่ยเอาขึ้นพ่อเลยตัวเดียวนั่น มันมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ยคือปิ่น
ประมาณสามเมตร
โอ้
ติดหลายอยู่นี่
ขี้ใหญ่เงือ
แมน
ติดหิน ปลาดุกหรือปลาโดสามเมตร
ปลาดุก
อ๋อ
สามเมตร คือแขว่าเบิ่งบ่คัก
ไม่
อาจจะเป็นยาต้องแถกันเลย
เออ
ตัวเหี้ย
เหี้ย
เอาไปหมกบ่นี่ไอ้ตัวหน่อยๆ
อืม
มกเหี่ยนะ
ตัวใหญ่มันคือปลาดินไง
ว่านให้เบิ่งได้เบิ่งตะดุกใหญ่นี่อยากพ้ออยู่เดะนี่
โอ้ มาทานมาทาน
บ่แตกแฮบ่แตก เอาตัวใหญ่ๆกัน
เอาใส่ๆแล้วครับ
เนี่ยปลาเค็งไงเอามันกินซะ
ฮะ
ปลาเค็งเอามันกิน
บ่ขึ้นอยู่ว่าพอแต่ปล่อย เพิ่งปล่อยเลยน่ะ
ไว้หยังมันบ่ดีกับสะ
เป็นหยัง
มันกินปลาหน่อย
เอ๊ะก็มากินลูกปลาอันนี้ปลานิล ลูกปลานิลมันหลาย
รู้นายบ่
อืม
นี่ครับสุดยอดป่ะครับ
อืม
โอ้
พี่ปลา
โอ้ปลานี่ตัวเนี่ย
ปลาสลิดบ่
เขียงไง
เค็งไงเออคืออยู่นั่น
ปีนเนาะ
รุ่นนั้นพอฟังอยู่รุ่นนั้นบ่เค็งอ่ะ ปิ้งอ่ะเอาไปปิ้ง
ปีนนะปีน โอ้ ไข่พร้อมบัดนี้
อืม
ไปกัน
ครับผม
อ๋อห่วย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  โอ้กำลังงามเลยเป็นเค็งรุ่นนี้
คิงแม่แม่ละสองแสนครับ
ว้า
อันนี้ไหน
มันนินบ่ คือเป็นเฮา
เอา
เฮ้ยผมว่าได้เบิ่งที่ TikTok ขึ้นบ่
เบิ่ง
เฮ้ยข่อยนั่งหัวว่าซั่น
เอา
เอา ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ TikTok ของน้องตุ้ยเอียกก็ TikTok โต
คืออย่างว่า
เฮ้ยเอิ้งบ่ต้องอายแล้วกูเป็นคนหามาดอกเดียวเดี๋ยว โอ้ย
เอาเอา เอาเอาอีกอันนี้ให้ให้ปลาดุกขึ้นกัน
บ่เอาเรื่องนี้ก่อน
เอา
คือเป็นเฮา
เดี๋ยวไปเปลี่ยนไม้กันหน่อยซื้อนี่
ตายแล้ว
เปลี่ยนซื้อไม้กัน ตุ้ยหนาตุ้ยหนา
นะครับช่วงบรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้อง
ตอนนี้สางแล้วครับตอนนี้สางแล้ว
สวัสดีผู้ที่เขามารับชมทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
สางแล้วครับตอนนี้
เห็นหน้าตุ้ยแล้วมัน
ยังไงครับอ๋อดึกลงตรงไหนนะ
มันเมื่อย
ชีวิตดีดีตอนนี้ดีดีมาก
อืม ไอ้บอกให้เลี้ยงหมูป่า
เป็นว่ามัน ผิดกันแล้วเพิ่นขัดแย้งกันอยู่
อืม
พี่เจ้าไป
เอาไปใส่คอกแล้วก็แล้วดอก
ขัดแย้งกันกับไงไง
บ่พอใจให้โจมออกเลย
ไอ้คัดเราเห็นไง
อันไปกวนในผมน้ำบาดเนี่ย
อืม
กวนกวนทางคนเนี่ย
กักจับขา
วัน รอบสุดท้ายกัน
ไอ้ไอ้เสียวพัวซักลงวะ ว่าจับขาเนี่ย โอ้ยเจ้าใคร
เป็นซุ่มวะ
ครับตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สิวานเป็นครั้งที่สามนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้กินบ่เนาะป่า บ่วิดลูกเส้นกูว่านี่ อ้าวคุณทั้งคุณก็ตีอยู่นู่น
เดี๋ยวใจกัน ไอไล่มาก็ได้ไล่มาเลย ลาพอละ ไล่ปลาดุกกันปลาดุกไง
โอ้ย
สามเมตร
เออ
ผู้สาว
ป้า
อ่า
ติดเสียกอยู่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกมันจุดแปลกๆ
เออมันหิวเสียกเป็นมันเนี่ยน่ะ อ่า ไปได้จะได้ตุ้ย ตำมือแน่อยู่บ่ ตำก็ตำเด้อหน้ามืดแล้ว
ดึงบักทองยังหน่อย
หิวข้าวเลย
ดึงบักทองขาแม่ยังหน่อย
อืม
เดี๋ยวปลาดุกไงเลยเนี่ย
แม่นตำมืออยู่บ่
บ่
แน่
เออขึ้นมาขึ้นไปสร้างเงื่อน
ยุ่งกลางนี่แหละนี่ ยุ่งกลางนี่ ยุ่งกลางนี่
มีจริงสิ
ของต่อปะนี่
มันมีต่อดอก
อืม บ่มีดอกต่อ
แต่จักรยานนี่นะ
บ่ มีแต่ล้อรถไถนี่นะไว้
โอ้รถสูบใครอยู่แล้วรถสูบขึ้นมา
ลงทุนเลยนี่
เออ น้ำไม้ไผ่สิแม่นเปื่อยเบิดละมั้ง
ไม่ กดซอยกัน
<laughs> ทิ่มรถแล้วอะ ก็ถือว่านั่นทิ่ม มันตำมือเนาะเซอร์ไพรส์อ้ายแม่นบ่นี่
ซื้อไผ่ซื้อไผ่
อุ้มมาเลยเด้อ
โอ้ย
โอ้ คืออยู่ครับหล่อนงวดปลาดุกครับปลาดุกอีหลี
ปลาดุกหน่อย
ปลาดุกอีหลีครับปลาดุก
ปลาดุกหน่อยวะเราสุดท้ายแม่นบ่นี่แม่นบ่เอา
เราไปถ่าย
ไปเบิ่งปลาไป
หยอกมันดู
มาแต่เว้น
มันนั่นไหนมัน กวนมันดูมัน
โอ้โห
ใครจะลงคู่พี่หรือผม
เออเอาไปไปเฮ้าเมื่อกัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละครับไป สมควรสมควร
กวนกวนมันดูไม่ได้เลยครับ
เอาอยู่อ่ะ
นี่ตาย
บอก
มันเหงาเหรอ
โอ้ยเอาไปเบิ่งปลากันครับผมพี่น้อง
โอ้โห
โอ
นี่ผมขึ้นมาเหมือน้กันนี่ครับ
นี่นี่
ผมเป็นคนเอาขึ้นเหมือนกัน
<laughs> เอาขึ้นมาจากสระ มีปลาอย่างไรเนี่ยปลานิ่นเนาะ
ปลานิ่นครับ
เนาะ
ปลานิ่นตัวนี้
ปลาดุกสามเมตร
อืม
ปลาดุกปลาดุกตัวหนึ่งปลาดุกหน้ากันปลาดุก
ปลาดุก
ดุกน้ำสีเหลืองๆนี่ครับ
เหลืองเหลือง
ปลาดุกสาม
กับปลาตองนี่ครับปลาตองนี่
อ่ะครับผม ไปแล้วครับเดี๋ยวมาแรงเอาคลิปเฮ็ดกับเขากินมาให้เบิ่งต่อครับพี่น้องไปครับขอบคุณครับ
ครับผม